เจ้าว่าว่าตรงนั้นน่ะมันต้องเป็นของพระโอรสปิ่นทองอย่างแน่นอนเลย
เราต้องรีบไปเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไป
ไป
เด็กจ่าเอียงจะมาเอี่ยมงามคักงามแน่แท้
นี่แม่นาง
เป็นไผ่กันเนาะวันนี้เนาะ
นี่เจ้านะไม่ต้องรู้หรอกนะว่าเรานะเป็นผู้ใดแต่ว่าเจ้านะเอาว่าวดวงนี้มาจากที่ไหนกันฮึ
เอาก็ว่าดวงนี้มันอยู่กับแก้วมันก็ต้องเป็นว่าของแก้วสิถามโง่ๆเชียวล่ะ
นี่หุบปากเจ้าพูดออกมาได้จังไดบ่ว่าตรงนี้น่ะเป็นของเจ้า
เอา
ว่าตรงนี้น่ะมันก็คือของท่านพระโอรสปิ่นทองยังไงเว้ย
มาเอารถปินทอง
แม่แล้ว
เอารถปินทองเป็นไผ่เป็นไผ่
หุบปากซะเราจะบอกเจ้าเองแกพระโอรสปิ่นทอง
เป็นไผ่
นั่นก็คือพระโอรสขององค์เหนือหัวเท้าผู้วดลแห่งเมืองมิถิลายังไงเว้ย
บอกไปครับ
กะยาแกบ่หูจักไปบอกมันเลยขันเพิ่นยังไงบ่าวให้เอิญเพิ่นมาเอาเองเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ เจ้าเตรียมตัวหัวขาดไปเลยไปเสนาไปทูลพระองค์ตอนนี้
ยุดซื่อๆสิมาถามเอาเอาน้ำเขากะยาเด้อจังไหนแก้วกับบ่ยอมขึ้นให้โดยเด็ดขาด
เชิญเสด็จพระยาค่ะพระยาค่ะ
เชิญพระเดชพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้เสนาอามาตย์ได้พ่อว่าของพระองค์ที่หลุดขาดไปแล้วพระยาค่ะ
มาโหลดมาโหลด
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
พออยู่ใส่เสนามา
จังไหนกับบ่ขึ้นเนาะแม่ใหญ่เนาะบ่าวเฮาเนาะ
แต่ว่า วาวดวงนั้นไปตกอยู่กับอีผู้ยิ่งผู้ให้หน้าตาอัปลักษณ์
ขี้ไล่พระองค์
ว้าวกับบ่รู้เรื่องพะยะค่ะ
เอาถ้าจังสั้นเจ้าพาเราไปหาผู้หญิงคนนั้นเลย
เชิญเสด็จพระค่ะพระองค์ เสด็จพระเจ้าค่ะ
มาโหลดไม่อยากดอกสัมผัสปิดทองมาเลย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 
มันอยู่ข้างหน้านั่นพะยะค่ะนี่แหละอีผู้ยิ่งคนนี้
เออ คนหล่อ
ข้อขาด
มาเหลือคือหล่อนี่บอพับปิดทอง
นี่แหละเว้ย
นี่
ไว้คนหล่ออย่างมาหายแท้
แม่นเจ้าเนี่ยนะมีน้ำมาจากไหนกัน
เอ้าตัวของนางนี่มีชื่อว่าแก้วมณีแสนสวยก็จ้า
เสนามาไปทูลเราว่าพ่อวาวของเราอยู่กับเจ้าถ้าเจ้าไม่อยากเดือดร้อนแล้วก็เจ้านั่นนะคืนวาวมาให้เราเดี๋ยวนี้
ว่านี่ว่าเจ้าว่าพระโอปะ
แมน
ใครอยากได้ตามมาเอาเลยจ้า
เสนามา
มันไปแล้วนับไปทำไม
รีบตามไปวาวเราเร็ว
หลายปีที่เล่าขาเป็นตำนานละครพื้นบ้าน หมอลำเพชรลำเพลินจึงนำมาสรรสร้างเป็นโชว์สุดพิเศษกับโชว์แก้วนามา มอบหน้าที่ให้กับพระเอกหุ่นเท่เต้อัตชัยนางเอกสาวเสียงสกุณาอายปนัดดา
หลงหาพระปิ่นชีวิตบ่สิ้นสิตามเป็นแฟน
คนอีหยังคือจังอาแล กระโดงกระเด็นบ่เรียบบ่ร้อย หน้ากะบ่งาม
บ่งามก็สร้างถึงด่างเป็นหอยแต่ก็หาพระปิ่นเกินร้อย
แก้วเจียมโตหน่อยเธอต่ำเพียงดิน ส่งว่าวจุลา ขึ้นมาสาแก้วหน้ามาเอ้ยอยากได้หยังบอกมาได้เลยให้ได้หมดบ้านรถทรัพย์สิน
บอกขออีหยังขอขอเวียงว่างเป็นเมียพระปิ่น
บังอาจเว้าเดี๋ยวตายแดดี
บ่ได้พระปิ่นแก้วขอยอมตาย
แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดเบาบ่เสื้อกระสานกับคนบ่พอเอาเราก็ ไปกับบ่ได้
สันแก้วสิงาไปสัญญกรรมเกาหลีก็ไป ใจแล้วเอาคืนบ่ได้
โอ้ยพระปิ่นอายกะเบิดคำว่า ส่งว่าวมาสาแล้วอายสิมาสู่ขอรับเขา
อีหลีเด้อมือใดสิจัง
วันที่สามสามเดือนกุมภา
อย่าตัวแก้วนะสิขึ้นสองทานว้าวจุลา ต้องมาเอาแก้วเป็นสีพันยา
อายสิมาหาเด้อลาแก้วเอ้ย แก้วหน้ามาเอ้ยหัวสิหลุดเบา บ่เส กษัตริย์กับคนบ่พอเอาเราก็ไปกันบ่ได้
สันแก้วสิงามเป็นสัญญากรรมเกาหลีกลับไป ใจแล้วเอาคืนบ่ได้
โอ้ยพระปิ่นอายก็เบิดคำว่า ส่งว่าวมาสาแล้วอายสิมาสู่ขอรับคำ
อีหลีนะเมื่อใดสิจำ
วันที่สามสามเดือนกุมภา
อย่าตัวแก้วนะสิคืนส่งทานว่าวจุฬา ต้องมาเอาแก้วเป็นสีพันยา
อายสิมาเด้อลาแก้วเอ้ย
แก้วนะสิคืนมาให้พระองค์ก็ได้เพคะ แต่ว่าพระองค์น่ะต้องมารับแก้วเข้าไปในเวียงในวังนะเพคะ
พระจังสันเราสิพาเจ้าเข้าไปในเวียงในวัง
ค่ายเพลงเพชรลำเพลินเรคคอร์ด นี่คือทายาทอีกหนึ่งผู้นำทีมงาน ในนามของน้องนีน่าอภัสรานามวงศา
เคยมีความฝัน อยากออกรายการไม่ทองคำ ทุกความจำ ความทุกข์ยากต้องจากบ้านมา เคยบ่มีหอดเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อปนเปื้อนน้ำตา แอบมา ร้องไห้คนเดียว จะแกร่งแค่ไหน แต่หัวใจข้างในอ่อนล้า อยากตอบแทนบุญคุณเลี้ยงมา ต่อสู้ชะตาเส้นทางแสนเปลี่ยว แลกเงินด้วยเสียงเลี้ยงส่งตัวเองเราเรียนคนเดียว ดังลมพัดใจแห้งเหี่ยว ย้อนทางเปลี่ยว เส้นเดิมยังจำมาเป็นหมอลำประจำวงหมอลำ เอาเสียงแลกเงินการก่อนเจอแต่ใจสู้ อยากเด่นบนเวทีอยากมีมาลัยใส่ชุดงามๆอยากเป็นนางเอกหมอลำได้แต่เฝ้าทางเมื่อนั้นสิมีบ่ บนเส้นทางฝันก็ยังยืนยันว่าสู้ไม่ถอยแม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอยก้าวค่อยๆสร้างฝันไป คงอีกบ่โดนหากฟ้ารู้ตนสิอดทนรอ มื่อนั้นสิมีบ่ดอ มาลายล้นคอนางเอกหมอลำ มาเป็นหมอลำ ประจำวงหมอลำเพลินเอาเสียงแลกเงิน หากบ่เงินแต่ใจสู้ทำอยากเด่นบนเวทีอยากมีมาลัยใส่ชุดงามอยากเป็นนางหมอลำได้แต่เฝ้าทางเมื่อนั้นสิมีบ่ ทางฝันก็ยังยืนยันว่าสู้ไม่ถอยแม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอย ก้าวค่อยๆสร้างฝันไป ต่อ คงอีกบ่โดนหากว่ารู้ตนสิอดทนรอเมื่อนั้นสิมีบ่ดอ มาลัยล้นคอนางหมอลำเมื่อนั้นสิมีแน่บ่ มาลัยล้นคอ นางเอกหมอลำ ขอบคุณค่ะ